สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิวค่ะ
วันนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็มีข่าวดีจะมาบอกนะคะ เรื่องงาน ดิสนี่ย์ ออนไอซ์ นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากขึ้นรถหรรษานะคะ ไปกับ ดิสนี่ย์ ออนไอซ์ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีบัตรก็สามารถเล่นได้ค่ะ แค่เพื่อนๆนะคะ
จ้ะ
ลงคลิปร้องเพลง Let It Go นะคะท่อนไหนก็ได้ค่ะ เช่น
Let it go, let it go, can't hold it back anymore.
แล้วก็โพสต์เพลงนี้นะคะ ลง Instagram นะคะ แล้วก็ติด #ดิสนี่ย์ ออนไอซ์ 2016 BKK ค่ะ แล้วก็ติด Hashtag นะคะ วันแล้วก็เวลานะคะที่เพื่อนๆไป เช่น WED 19 นะคะ ก็คือวันพุธ เวลา 1 ทุ่มค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากขึ้นรถหรรษาก็โพสต์คลิปเพลงนะคะ ลง IG เลยค่ะ
โอ
ก็เล่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
้
3 มีนาคม พ.ศ. 2016 นะคะ
จ้ะ
ประกาศผลวันที่
4 มีนาคมค่ะ
ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็ร่วมเล่นกิจกรรมนี้แล้วค่ะ
น้องฟิวนะคะลุ้นมากเลยว่าใครจะได้ ไปนั่งรถหรรษา
ประกาศผลที่ Facebook BEC Telo Entertainment นะคะ แล้วก็ Instagram BEC Telo_Entertainment นะคะ
จ้ะ
ฟิล์มกับฟิวนี่ก็ร่วมเล่นแล้วนะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวจะให้ดูน้องฟิวร้องเพลง
โอ
เพราะมาก
้
นี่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 เลยนะคะ นี่นะคะคลิปของน้องฟิว นี่นะคะคลิปของน้องฟิวคลิปเพลงนี้นะคะ ลงใน IG ได้แค่ 15 วินะคะ เพื่อนๆสามารถลงคลิปเพลงนี้ท่อนไหนก็ได้นะคะฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็ร่วมเล่นกิจกรรมแล้วค่ะ
จ้ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย